สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสมา อัปเดต สวนหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเป็นสวนครัวน้อยๆ ของตำรวจบ้าน ซึ่งได้ เฮ็ดไว้ตั้งแต่พุ่นละพี่น้องตั้งแต่ เดือนมีนาพี่น้อง เดือนมีนาคมต่อเดือนเมษาพุ่นละพี่น้อง เริ่มขุด บ่อ หลังจากที่ขุดบ่อเสร็จก็ได้เอา พืชหลายๆชนิดพี่น้องมาปลูก รอบๆขอบบ่อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตำรวจบ้านสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ตั้งแต่เริ่มแรกพุ่นพี่น้องตั้งแต่เดือน มีนาเมษาพุ่นละเฮ็ดอีหยังแหน่ ได้ปลูกอีหยังไว้แหน่ ได้กินผลบ่ได้รับผลบ่ได้รับหมากบ่ หลังจากที่เขาปลูกไว้ เขาได้กินอีหยังแหน่อันนี้ก็สิพาพี่พาน้องเบิ่ง ในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ อัปเดตสวนหลังบ้านให้พี่ให้น้อง เบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ครับ ซึ่งเป็นพืช ตัวแรกเนี่ยที่ตำรวจบ้านได้ปลูกไว้พี่น้อง ปลูกก้อนหมู่เลยก็คือ สิมีนำกันอยู่3อย่าง ที่ตำรวจบ้านได้ปลูกไล่ๆกันนะพี่น้อง ซึ่งเป็นเดือนเมษา แล้งกะแล้งได้พี่น้องตอนปลูกนะ น้ำกะบ่มี ได้ใส่น้ำประปานี่ล่ะหดเอา ซึ่งพืช3ตัวที่ตำรวจบ้านได้ปลูกไว้ก็คือ กล้วยพี่น้องนี่ ปลูกกล้วยไว้แต่ว่ากับบ้านได้ออกเคี้ยได้พี่น้อง ปลูกตั้งแต่เดือนเมษามานี่ก็ นับได้ก็10 เดือนพอดีพี่น้อง10 เดือนพอดี หลังจากที่ปลูกกล้วยแล้วก็ตำรวจบ้านก็ได้ปลูกบักกอพี่น้องนี่ ปลูกบักกอไว้น้ำ ก็หลายต้นเติบอยู่พี่น้อง ปรากฏว่าออกลูกดีๆบักกอก็ได้ ช่วงที่ผ่านๆมา ก็ได้กินพี่น้องได้กิน บ่ว่าสิเป็นหน่วยสดจังซี่พี่น้องก็เอาไปตำส้ม ได้กินหลายหลายได้พี่น้องเอาไปทำบุญ เฮ็ดบุญกฐินที่ผ่านมานั่นก็ได้เอาไป ถึงหน่วยสุกถึงหน่วยดิบพี่น้อง นี่ครับ ตำรวจบ้านได้ปลูกไว้ตั้งแต่เดือนพุ่นเด้เนี่ยเมษายนพี่น้องนี่ อายุก็ได้10 เดือนแล้วล่ะพี่น้องนี่เริ่มเฒ่าแล้ว เริ่มเฒ่าเริ่มแก่ ช่วงนี้ก็บ่มีดอกออกดอกพี่น้องเพราะว่าน้ำบ่มี หดแน่บ่หดแน่ ก็เลยบ่มีดอกสิออกน้อยๆเพราะว่าอายุแก่ก็เฒ่าแล้วนะพี่น้องก็ว่าสิปลูก ไม้ ตำรวจบ้านว่าสิปลูกแซมไม้สนอกพี่น้อง อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ครับมะเขือที่ตำรวจบ้านได้ปลูกไว้ก็20 กว่าต้นพี่น้อง ตอนนี้ก็อายุหลายแล้วเฒ่าแล้ว ตำรวจบ้านก็เลย มาเฮ็ดแปลงใหม่เนี่ยพี่น้องนี่ มาขยายแปลง มาพูนดินให้พี่น้อง โยงดินให้แล้วก็ แต่งกิ่ง ที่มันเฒ่าๆเนาะออกพี่น้องนี่ แต่งกิ่งออกบางต้นก็ตัด แต่งจนว่าจำดินพุ่นเด้อพี่น้องนี่พี่น้องเบิ่ง บางต้นก็จงไว้แน่ เพื่อเป็นการทดสอบเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮา เฮ็ดลักษณะนี้เนี่ย เวลามันปงยอดไม้ออกมาน่ะพี่น้อง มันสิเป็นดอกบ่หรือมันสิงามแบบใด มันสิเกิดมาลักษณะใด ก็เลยเฮ็ดบ่คือกันนะพี่น้องบางต้นก็ตัดตั้งแต่ กิ่งที่มันแห้งออกพี่น้องจังซี่ เขาก็จงไว้หลายอยู่จังซี่พี่น้อง หรือบางต้นเขาก็ตัดจนว่าจำดิน นี่ครับบางต้นก็ตัดเครื่องเดียวจังซี่พี่น้อง ก็คือเป็นการแต่งสาว ให้บักเขือไม้นะพี่น้องนี่ ว่ามันสิ งามบ่ มันสิเป็นไปได้บ่ พี่น้องเบิ่งดอกมันพี่น้องนี่ ติดเงาก็มีดอกอยู่เด้พี่น้องนี่ นี่ครับ พี่น้องก็เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าอีก เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆไปหา2 เดือนเนี่ยพี่น้อง บักเขือซุ้มที่เขา แต่งสาวไว้เนี่ย สิได้กินหมากบ่พี่น้อง แล้วก็บักพริก นี่ครับบักพริกก็คือกันเด้อพี่น้องเด้อ บักพริกกับตำรวจบ้านก็เฮ็ดลักษณะเดียวกันนี่แหละก็คือแต่งสาวพี่น้องเพราะมันเฒ่าแล้ว เบิ่งว่ามันสิ ปงยอดบ่พี่น้อง ก็สิพยายามให้น้ำหลายๆเพื่อว่าให้มันแตกยอดใหม่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ กล้วย10 เดือน งามอยู่ได้พี่น้องเบิ่ง งามเติบอยู่ หลุมเดียวปลูก3 ต้นนะ ก็ออกหนอดีดีออกลูก ออกหลานนะพี่น้อง แต่ว่าต้นใหญ่ก็บ่ทันได้ออก เครือเท่าดอกพี่น้องนี่ คาดว่าออกไวๆนี่ล่ะ คือสิได้ เห็นอยู่พี่น้อง คือสิได้รับผลอยู่ นี่ครับอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นบักเขือที่ ตำรวจบ้านได้แต่งไว้พี่น้องนี่ ก็คือแต่งสาวให้บักเขือพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ ผมสิเอา มาลงคลิปอีกเทื่อนึง ในช่วงที่ว่ามันโป่งใบออกมาแหละพี่น้องโป่งใบออกมางามๆหรือว่ามันบ่โป่งใบจังซี่พี่น้องมันตายไปจังซี่ ผมก็สิได้เอามา ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันว่า เฮาเฮ็ดลักษณะนี้แล้ว มันสิได้รับผลบ่ หรือว่ามันรับผลแล้วนี่มันสิงาม คือจังเขาตั้งใจไว้บ่พี่น้อง ก็คือบ่ปลูกไม้พี่น้องบ่ปลูกไม้ เป็นการแต่งสาวเอาจังซี่พี่น้อง มะเขือนี่ก็อายุก็ได้9 เดือน 9 เดือนนั่นละพี่น้องบ่ถึงได้ถึง10 เดือนดีหรอก แต่ว่าบักกอนี่ก็ถึง10 เดือนแล้วพี่น้องนี่ เป็นบักกอเฒ่าแล้ว ร่วงโรยแล้ว เอาสิเฮ็ดแนวใดครับ มะละกอเนี่ยดีนี่พี่น้องนี่ ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดก็ คอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิตัดถิ่มบ่ หรือว่าเฮาสิ ตัดลงให้มันโป่งไม้จังซี่พี่น้อง แต่ว่าแนวความคิดของตำรวจบ้านก็คือที่ปลูกไม้ล่ะพี่น้อง ก้นออกแล้วก็ปลูกไม้ ทางด้าน บ่อปลาพี่น้องบ้านนี่ บ่อปลาตำรวจบ้านก็ได้เลี้ยงไว้2บ่อพี่น้องก็คือบ่อนี่แหละนี่บ่อหนึ่ง ปลาก็ได้ปล่อยรุ่นเดียวพี่น้องได้ปล่อยรุ่นเดียว ก็ปรากฏว่า ได้กินอยู่เด้พี่น้อง ได้กินอยู่ โตก็ใหญ่เติบเพราะว่าเขาช่วงที่เขาปล่อยนั่นก็ ปลานั่นก็รอเขาก็รอน้ำฝนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำฝนมาให้มันเติมเต็ม ให้มันอิ่มน้ำตะก่อนให้บ่อมันอิ่มตะก่อนเขาจึงค่อยปล่อยปลาจังซี่พี่น้อง ก็เลยใช้เวลาโดนแน่ ช่วงนี้ก็ได้ประมาณจัก5 เดือนถึง6 เดือนนี่แหละพี่น้องนี่ที่ปล่อยไว้ ปลาก็ตัวใหญ่แล้วล่ะพี่น้อง พอแขนแล้วล่ะ จับไปกินก็หลายแล้ว นี่ครับ น้ำก็ใส่ น้ำบาดาลเขานี่แหละพี่น้องเติมไว้ เพื่อว่าบ่ให้มันขาดแคลนหลาย จังขอบสระจังสันพี่น้องนี่ ตำรวจบ้านก็ได้ปลูก หญ้าไว้พี่น้องนั่น หญ้าหวานอิสราเอล เพื่อว่าเขาก็มีงัวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันที่ว่างๆก็เลยปลูกไว้ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียพื้นที่หลายจังซี้พี่น้อง คันเราสิปลูกผักเราก็บ่มีความรู้ ทางด้านผักเพราะปานใด ก็เลยเอาหญ้ามาปลูกพี่น้องนี่ เป็นหญ้าหวานอิสราเอล ปลูกไว้รอบๆบ่อที่เขาขุดนี่แหละพี่น้องนี่ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่งามปานใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเบิดฝนแล้วพี่น้อง ช่วงฝนตกอยู่หั่นโอ้งามพี่น้องงามคัก อันนี้เป็นตอสองเนี่ยพี่น้องเนี่ยตำรวจบ้านได้ตัดไปแล้วล่ะตอแรกเนี่ย เพียงแอวนี่แหละพี่น้อง อันนี้เป็นตอสอง ตำรวจบ้านก็ได้ใส่น้ำนะหดไว้พี่น้อง หดเอาเพราะว่าฝนบ่มีพี่น้อง อันนี้ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง นำกันที่ผ่านๆมาแหละพี่น้องว่าเขาเฮ็ดอีหยังแหน่ เขาเฮ็ดแล้วเขาได้อีหยัง เขาประสบความสำเร็จบ่หรือว่าบ่ประสบความสำเร็จ อันนี้ก็ ตำรวจบ้านก็ว่ามันประสบความสำเร็จอยู่ พี่น้อง ก็ถึงบ่ถึงกับ 100% ดอกพี่น้องก็สิ 70-80% นี่ล่ะ นี่ครับอีกแนวหนึ่ง ก็คือ พรวนดินใส่ปุ๋ยให้บักพร้าว หลังจากที่บ่เป็นหมากมาเป็นเวลา8 ปีพี่น้องบ่เป็นหมาก บ่ออกช่อบ่ออกหยังจักหน่อย ตำรวจบ้านก็ได้เอาน้ำใส่ให้ ปุ๋ยใส่ให้แล้วก็คุ้มโคนไว้จังซี้พี่น้องนี่ ช่วงนี้ก็ได้หดน้ำอยู่เด้พี่น้องหดน้ำให้อยู่เพราะว่ามันเบิดฝนแล้ว ช่วงฝนผ่านๆมานั่นก็ได้รับฝนได้รับหยังก็ ชุ่มชื่นดีเนาะพี่น้องเนาะ ปรากฏว่ามันออกลูกพี่น้องนี่ ออกช่อแล้วเด้พี่น้องนี่ ผู้ใด บ่เชื่อตำรวจบ้านก็ให้ย้อนไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆพุ่นล่ะพี่น้อง ตั้งแต่9 เดือน 10 เดือนที่แล้วตำรวจบ้านได้พรวนดินให้ ใส่ปุ๋ยให้ มันคือบ่ออกช่อจากเทื่อแท้สนดอกบ่ออกจันจากเทื่อแท้ ได้7 ปี 8 ปีแล้ว ที่ต้นคู่กันได้กินหมากตั้งแต่โดนแล้วพี่น้องได้กินหมากหลายปีแล้ว 2-3 ปีแล้ว คู่กันปลูกคู่กันแต่ว่าต้นนี้เนี่ยบ่ออก จันจักเทีย เลยมาเฮ็ด ลักษณะที่ว่า พรวนดินให้ใส่ปุ๋ยให้เกลือมาโรยให้พี่น้อง เอาขี้งัวเขาเนี่ยมาใส่ ปุ๋ย เคมีแหน่นิดหน่อย หดน้ำซุมื้อปรากฏว่ามันออกนี่พี่น้องออกจันดีๆก็เริ่มได้หมากแล้วเด้พี่น้องนี่เริ่มเห็นหมากแล้ว หลังจากที่เขาเฮ็ดได้9 เดือน 10 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นบักพร้าว อีกอย่างหนึ่งก็ประสบความสำเร็จอยู่เด้พี่น้อง จังปลูกบักกอจังซี่พี่น้องนี่ ก็ได้กินหมากอยู่บักเขือเนี่ยโอ้ได้กินคักกินแน่บักเขือพี่น้อง ออกมาดก กินบ่หวาดบ่ไหวได้ปันพี่ปันน้องกิน จังบักกอที่ก็ได้เอาไปทำบุญกฐินที่ผ่านมาพี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแล้ง น้ำก็บ่หลายปานใด เฮาก็ประหยัดน้ำเนาะพี่น้องเนาะประหยัดน้ำมันก็เลยให้เฮ็ดให้มันบ่ชุ่มชื้นปานใดนี่ครับอีกอย่างหนึ่ง พุทราเนี่ยพี่น้องเนี่ย ผู้ใด เห็นคลิปของตำรวจบ้านเก่าๆพุ่นล่ะครับคลิปตั้งแต่โดนๆพุ่น ตำรวจบ้านได้ก้นดินจึกจึกจึกอยู่นี่ ปรากฏว่ามันได้กินหมากแล้วได้บัดเนี่ยพี่น้องนี่ มันก็ออกงาออกกิ่งก้านสาขา แล้วก็มีหมากให้กินอยู่พี่น้องผ่านๆมาก็ได้กินหลายแล้วล่ะ หลายสิบโลแล้ว เป็นพุทรา พันธุ์หยังกับบ่ฮู้คือกันแต่ว่าหมากใหญ่ๆพี่น้องหมากใหญ่ แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวแต่ว่ามันอยู่ในห่มพี่น้องนี่มันอยู่กับ ต้นกอไผ่ไผ่เลี้ยงเฮานี่ล่ะพี่น้องนี่ มันก็เลยบ่ได้รับแสงแดด เท่าที่ควรเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้ มันบ่ติดหมากหลายบ่ติดหมากดก อันนี้ก็คือ ธรรมชาติเนี่ยนะพี่น้องเนี่ยธรรมชาติสร้างสรรค์ ของเขาเองนี่ครับลูกมัน หมากบักใหญ่เด้พี่น้องนี่ รสชาติก็หวานดีดี งาก็นุ่มมาทั้งพี่เบิดพี่น้องเนี่ย เพราะว่าทั้งพี่มันมีแดดนี่ครับ หน่วยมันก็ได้ ทั้งพุ่นมันไปบ่ได้พี่น้องเนี่ยมันไปบ่ได้มันค้าต้นก่อไผ่ ก็เลยเฮ็ดให้งา ก็เลยออกมาฟังเดียวเบิดจังซี่พี่น้องนี่ แล้วก็บ่ค่อยเป็นหมากดกพอปานใด นี่ครับ ช่วงนี้ก็พอได้กินอยู่ เหลือติดต้นอยู่นี่ก็10กว่าหน่วย จงให้มันใหญ่ลองเบิ่งพี่น้องแล้วก็ นี่ครับ อีกรุ่นหนึ่ง หมากน้อยมัน นี่ก็เป็นความสำเร็จดีคือกันได้พี่น้องเนี่ยบ่แม่นว่าล้มเหลวเด้ เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ให้พี่น้องนี่ เพราะว่าเขา บ่สามารถที่บังคับให้มันไปทั้ง รับแสงแดดได้เพราะว่ามันค้าน ต้นก่อไผ่ แสงแดดบ่เข้าหามันก็เลยมาฟังพี่น้อง อันนี้ก็ได้รับ ผมสำเร็จคือกันเพราะว่าปลูกมาหลายปี มันก็บ่เคยเป็นหมากพี่น้องก็เลยแต่งสาวให้มันใหม่ ก็ปรากฏว่าได้กินลูก ได้กินหมาก ผ่านมานะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าได้รับความสำเร็จคือกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบริเวณหลังบ้านเขาเนี่ยครับ เขาได้กิน ได้ใช้ ได้สอย ได้เก็บผลผลิต สู่พี่สู่น้องกินสู่ครอบครัวเขากิน บ่ว่าสิเป็นพริกบ่ว่าสิเป็นมะเขือ ตะไคร้ข่า ปูปลาน้าน้ำจังซี้พี่น้อง กล้วยอ้อยซอยปี หญ้าจังซี้พี่น้องเขาปลูกไว้เขาก็ได้เอาไปงัวเขา อันนี้ก็ถือว่า ได้รับ ผลสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง เขาก็บ่ได้ไปหา ซื้อเพิ่น เพราะปันใดพี่น้องเขาก็เฮ็ดไว้ เขามีที่หลังบ้านเขาเอาเจาะเอแจ้เขาก็เฮ็ดไว้พี่น้อง อันนี้ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังซื่อๆดอก ช่วงนี้บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปงัว เวลาบ่ค่อยว่างเพราะปันใดก็เลย มาอัปเดต สวนหลังบ้านนี่ล่ะให้พี่ให้น้องเบิ่งอันนี้ก็บ่อปลาเก่านี่พี่น้องนี่ บ่อปลาวงกลม ซึ่งเอาเข่ามาดำไว้ ส่วนเข่าก็ได้เกี่ยวพุ่นเด้พี่น้องเหลืองอุยหุยน้ำหมูอยู่ ปลาก็ เก็บไปแล้วเนี่ยบ่อเนี่ยลงเอาไปแล้วล่ะ เอาไปทำ อาหาร สู่ครอบครัวกินแล้วล่ะปลาก็ได้หลายเติบบ่อนี่ก็ได้ หลังจากที่มัน ปล่อยให้ นกหนูปูปีกมา กินเขา ก็งาม เติบ แต่ว่านกมากิน หนูมากิน ก็เลยบ่ได้หลายบ่ได้พันธุ์มันเก็บไว้หลายเป็นข้าวพันธุ์ข้าวเจ้ามะลิพี่น้องข้าวเจ้ามะลิ ซึ่งตำรวจบ้านได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งตั้งแต่ก่อนๆพุ่นก็ อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จคือกัน ทั้งด้านบ่อปลาหรือว่าข้าวนา ปล่อยปลาในนาข้าวนะครับพี่น้องก็เลยอันมาบอกให้พี่น้องฟังว่าที่ผ่านๆมามันเป็นจั่งใดนี่คือกันพี่น้องนี่แต่ก่อนก็เป็นข้าว ในบ่อนี่แหละพี่น้องนี่ปลูกข้าวไว้ ช่วงนี้ก็ได้เกี่ยวได้เก็บได้เกี่ยวไปเบิดแล้ว ซึ่ง มันก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ลูกข้าวมีอยู่ช่วงนี้ก็ได้ นี่ครับ เพราะว่าบ่อนี่มันเป็นบ่อบักหอยพี่น้อง หอยเชอรี่เฮานี่ล่ะมันหลาย เลยเฮ็ดให้กิน ลูกข้าวเฮานี่เบิดพี่น้องนี่เหลือบ่กี่ต้น อันนี้ก็มาเว้าให้พี่ให้น้องฟังพี่น้อง เป็นการ อัปเดตสวนหลังบ้าน น้อยๆของเฮานี่ล่ะให้พี่ให้น้องเบิ่งให้พี่ให้น้องฟังนำกัน ก็ใช้เวลาโดนเติบพี่น้อง 17-18 นาที ซึ่งงัวของตำรวจบ้านก็ยังเลี้ยงอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ยังเลี้ยงอยู่คือเก่าเหลืออยู่งัวอยู่3ตัวพี่น้อง ซึ่งเป็นงัวพ่อพันธุ์ ตำรวจบ้านก็ลองจงไว้พี่น้องว่ามันสิ ทับได้บ่มันทับบ่ได้ก็ บ่มีพี่น้องมักนำก็จั่งซี้ก็สิได้ไปเปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่พี่น้อง เอาเลียดสูงๆขึ้นมาใส่คอกไว้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วน ต่างๆที่มัน อยู่ในคอก มันเป็นไปบ่ได้ ไปหน้าบ่ได้จั่งซี้เราก็สิได้ปล่อยออกไปพี่น้อง อันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องฟังเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าคลิปใหม่ยังค่อยพ้อกันสำหรับคลิปนี้ ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านเราก็ให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คน ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เงินทองอังถงล้นถง สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ